โอ้ ตักแล้วว่าสิมาสวยบ่ทัน
ตะบืนเมิดนั่งตะบืนเนี่ย
เขาออกไปแล้วคือว่าห้องเขาเข้ามาหา
สองชุด
โอ้ย เขาสุดยังต้องเขาอยู่แห่งบักกะได้สุด
หกหกเจ็ดสอง เห็นบ่
อืม พอดีเป็นเท่าไหร่
แปดเจ็ดศูนย์
แปด อ่ะสบายดีสบายดีพี่น้องมื้อนี้ก็ คือว่าแหละมาพบมาพ้อกับบ่าวสีคือเก่า มื้อนี้เนี่ยบ่าวสีจะพาไปเบิ่ง สวนกล้วยที่ว่าเป็นนานา ประเภทพืชพันธุ์เศรษฐกิจของเขตอันนา เมืองเซโปนเขตสะหวันนะเขตเฮาส่วนหลายก็สิเน้นเป็นสวนกล้วยสวนยางวง มื้อนี้สิไปเบิ่งลองว่า กล้วยหั้นสิอันน่ะ สิเป็นตัดแล้วบ่หรือว่า สิเป็นแนวใดมันแก่แล้วบ่ถ้าว่าแก่แล้วก็สิตัดเอาไปขายแล้วไปเบิ่งกันลองเบิ่งว่าช่วงนี้ราคากล้วยหั้น สิอันน่ะราคาเท่าใด กิโลเท่าใดเดี๋ยวนี้นี่ลองไปเบิ่งกันเบิ่ง <coughs> มื้อนี้เนี่ยเรามาตัดนำกันก็ <coughs> มีสองสามคนหมู่ของบ่าวสีมีอันมีบ่าวติ๊กแล้วก็ มีอันเสี่ยวเสี่ยวอีกคนหนึ่ง นี่สวนกล้วยเราก็ สิประมาณนี้แหละเบิ่งสิหาเลาะเบิ่งว่าตัวใดแก่แล้วแน่ตัวใดเป็นตัดแล้วแน่ ตัวนี้ได้เลยตัวนี้เนาะ สีแก่ๆนี่ โอ้มาเลาะมาสวนกล้วยนี่คนเขตนี้ก็บ่ธรรมดาเฮ็ดคักขนาดเขาเฮ็ดนี่เขาตัดเอาปีบ่พอเด้นี่เขาตัดต้นกล้วยพร้อมนี่อันตรายโอ้ย สองสามเครือไอ้พุ่นก็เขาตัดอีกนี่รถได้ลงมาจอบล่ะ <coughs> กะกะควงพอสมควรเอาเอาปีบ่พอตัดต้นกล้วยพร้อมตัดถิ่มจักแนวใดถ้าเอาแต่ปีนั้นเฮาก็บ่ให้ดอกแต่ก็คิดอยากให้แนวนึงอันเขาตัดต้นกล้วยนี่คือว่าถ้าเขาเอาก็ดีแต่ว่าอันนี้ตัดถิ่มตัดเสียนี่ <coughs> เป็นไงทั้งนั้นยังยังมีว่าตัวเป็นตัดนี่ยังมีว่าตัวเป็นตัดนี่นี่อันนี้คือกันนี่อันนี้ก็ตัดเอาปีพอตัดต้นมันพร้อมนี่โอ้อันตรายคุณเขาเขาจะน่าจะเข้ามาประมาณอาทิตย์หนึ่งคงไว้มันก็เหลืองนะนี่นี่คือกันนี่ถือว่าผลเสียหายหลายเติบเลยถ้าคิดอะไรเป็นมันแก่มาถ้าคิดอะไรเป็นเงินเป็นคำนี่ก็โลละอะไรเดียวนี้นี่เป็นกล้วยนี่โอ้ยอมโอ้ตักแล้วว่าสิมาสวยบ่ทัน
คอยเลยยู่ตัวนี้
บ่ตัวอยู่ผิดผิดบอลเนาะ
เออยันมันหักตัวนี้ยันตัวนี้ก็หักตัวมันอยู่พอมันเป็นไงเจอไปเป็นปีเลย
ทงโลดเอาเอาเป็นผู้คนที่ดีเฟิร์นก็เป็นผู้ตัดที่ดี <laughs> ลืมถือผ้ามาโอ้อันนี้แห้งคักเลยพี่น้อง
เบิ่งนั่นเลย ไม่เอาบ่
จักเขาเอาแบบใดปีนี้เขาตัดอะไรเขายังจงไว้กล้วยไปสองบีเขาคือว่าตัดซ้ำซะอืมนั่นเลยมันลงมาจอบก็เป็นไปคืนนี้ละตอนนี้เด็ดตัดได้แล้วยังวะทานจักสองสามมือกันเนาะผ้าก็ถือมาแต่อันเดียว <laughs> โอ้ตัวเกลือบักใหญ่เลยได้ประมาณสิบโล โอ้เครือนี่สุกแล้วนี่ แกคักจนสุกเลยเนาะ ตื้มเห็นมัน อ่ะ โอ้คักอยู่ แถวนี้ก็จะหกนะนึงแถวนี้นี่ ยังบ่ทันได้ถาง โอ้ เห็ดปวกตัวนี้ เออ เห็ดปวกพี่น้อง โอ้ย ออกได้ประมาณสองมื้อหรือสามมื้อแล้วบ่จัก แต่ก็ยังใช้ได้อยู่พุ่น นี่ ทางนี้ก็มี โอ้ ทางนี้ก็มีอีก อืมมันคือมาส่งหมานแท้วาดนี่ เออยังพอใช้ได้อยู่ มันสิหาเก็บเอากัน โอ้ยยุงคือมาส่งหลายแท้ นี่ เดี๋ยวพอได้อยู่ได้กินอยู่นี่ อืม โอ้ ลงมามาหาเขาเงียบกิ๊บเลยจะไปใส่ หาเก็บเห็ดปวก <laughs> เห็นแต่รถแต่ละยินห้องกูกู้อยู่พุ่น เอาถือว่ารอบเช้าเนี่ยครับซุมเฮาก็เลาะตัดหมดละกล้วยนี่ อันตัวใดที่ว่าเป็นตัดอันตัวนี้มันแก่นี่ พอดีอันน่ะได้ สามกองกองหนึงอยู่นี่กองหนึงหั่นกองหนึงพุ่น ลองเบิ่งว่าสิเอาไปขายเบิ่งเดี๋ยวนี้ว่าเพิ่นซื้อกิโลละเท่าใดเป็นเงินกีบมาจักพันจักกีบ
ยาม
เนาะขึ้นกับเฮาเฮ็ดเอาซื่อๆ โอ้ย มันคือน้อยแท้ซุมนี่นี่
นั่นน่ะคือนี่ขอตัวนี้
เออ
ถือไปนักนะตัวนี้นะช่องคือนี่นะ
เออไปให้นกมึง
ทางคือ น้อยโพดสองคือ
ซีแล้วตัด
ปลาอยู่นี่แล้วมึงไปแคนขึ้นให้พระเฒ่ามึงกิน
แฟนกับเอาลงไว้ลงมานะ
เอาบ่สองอันนี้
โอ้เวลามันลงเอาอยู่นี่ง่ายๆ
เออเอาปลานี่แล้วสิเอาไป
ตลอดนี่ นี่ปางชุมก้อยไอ้ปาง
มันแล้วบ่แล้วมาเอา โอ้ยนี่หนู หนูดิบๆนี่หนูก็ยังเข้าเลย
แบบนี้ก่อนเนาะ
อ่ะเข้าก่อน
นี่คือยี่ตก
อืม อืม
ถอยๆดู เจ้าขี้ไปปีกี่แห้งจักแล้วยันตกเลย ขี้ก็
จะซ้ำนี่ละ
มักมาหน้า
นี่แหละประมาณ
ดีเนาะ
มาลังนี่จะบังเจ้ามีแอปมา
เอารถหนึ่งถือว่าซ้ำนี่ละ อย่าให้ยกล้อเด้อ <laughs> บ่ได้บ่ได้ไปเบิ่งน้ำมันบ่อย่ายกล้อ
บ่
นะอย่าเนาะบ่พอยกล้อหรอกซ้ำนี่เนาะ
ช้ำกันเนาะ
เอาว่าเลยนะ เอาสองคันไปก่อนเพราะว่าตัวนั้นน่ะคันนี้นี่บ่มีอันตาช่องหยังแหละบ่มีตัวนี้ แต่จังสิเป็นอีกเที่ยวหนึง เอาพอดีเลยล่ะ <laughs> มันขึ้นมาเองเลย ไหลอยู่ดิ เอาถือว่าเพิ่นก็มาแล้วไปน่ะเอาไปมาเที่ยวนึงล่ะ โอ้คักเนาะเอวรถนี่เนาะ <laughs> โอ้มันหมื่นเนี่ยซ้ำไปรุ่นรถเพิ่น เออคักๆๆในอีกคันนึงเดี๋ยวนี้นะ บ่เมื่อกี้นี่ ไปสองคันแล้วจักโล
ใน ร้อยสิบสี่
ร้อยสิบสี่โอ้หลายๆเนาะ ยังบ่ทันได้หักอันนั้นติ
ยัง
ยังบ่ทันได้หักต้นตาสังอันนั้นอันแผ่นอันนั้น
อืม
เขาเขาให้โลเท่าไหร่เดี๋ยวนี้
โลสองพันแปด
โลสองพันแปด
สองพันแปดร้อย
อืม เหลือคักแล้วว่าซั่นเลย เอาไปเมื่อกี้ก็สองเที่ยวเบิ่งสิเอาซุมนี้ไปเติมแล้วจังสิคิดได้เบิ่งว่ามันมีจักโล แต่ว่าฮู้แล้วราคาโลสองพันแปดกีบเดี๋ยวนี้นะ
สองพันแปดร้อย
สองพันแปดร้อยกีบเนาะ
อืม
หาเห็ด โอ้ยเห็นคนเข้ามานี่สี่ห้ารอบแล้วนี่
บ่ได้
<laughs> บ่ได้ดอกก็จะมาหาแต่เช้า
หากมา
หาก็มาบ่
จ้ะ
บ่ได้บ่ได้หยังจักอย่างเลยบ่
บ่ได้นะ
โอ้ยแต่ว่าพอดีงามอยู่เนาะแท้เนาะ
ให้มันเน่าหมด
แม่นมันช่วงนี่ช่วงฝนฝนตกใส่เนาะ
ไปแต่ว่านี่เชียวได้
บ่ให้ไก่ปลาเอาไก่เฮือนเนาะ เอา สบาย
อือหือ น้ำแมวจะสูงช่องเนาะ
สอง
พอแล้วตัวนั้นแห้งแล้วมันทะเล
เสื้อนี่ โชว์ทิม
อันเปอร์ตัวนี้นี่
เสื้อจ้ะนะ
เสื้อคนนี้เออโอ้ยเสื้อเฮ็ดเฮ็ดเวียกเนาะ
ถึกยางก้อยบ่ได้ออก
เออยาม เสื้อเฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน
บ่ ไปตะบืนเมิดนั่งตะบืนเนี่ย
เอาจอดทาไว้ทามูแน่ <laughs> เอาจอกไปเลยวะนี่
กายแล้ว
กายแล้ว เออเอา <laughs> ลองเจออีกคนละ
ลองแล้วเดี๋ยวนอนลองอยู่
โอ้ย
ลูกนะได้คนนู้น
เออ เออมาวันนี้นะ
แสดงเป็นชิ้น
<laughs> ยานมันยกล้อเนาะ นะ เออถือว่าปลอดภัยวันนี้นะ อ่า เอา เออ เป็นอะไรคือมาแก้แถวไปกล้วยนี่ฮะ
ฮัลโหล
พูด
ทางพี่
เออ คือมาแก้แถวใบกล้วยนี่ อ่าฮอดแล้วสนามขายกล้วยนี่ จักโล
เอาไปเติมก้อน
เอายกยกติ๊กผู้กามใหญ่ยกสวยผู้สาวนี่
เพิ่นนอนเอาผัดเขา
อืม
เออเออ
เออจ้ะ
เอาบ่ เลย ปรีกลับเลย
อาเกยกาย
เนาะ
เอาลงเคือหนึ่งนะโจ
ห้าซองไป
ได้ใส่หาสองเนาะ
เออ
เอาช้อน
ร้อยหาสองเอา สองรถนี่ได้ร้อยหาสอง ยังยังบ่ทันได้หักตัวนี้เลย
ช่วยกันช่วยกันมา เอาไหน
เอาได้จักโลตัวนี้
ร้อยห้าโล
ร้อยห้าโล
ตัวนี้หนักกว่าเนาะ
เอามันเคลื่อนใหญ่เด้อเนาะ บ่ได้ร้อยกับห้าโลว่านี่
เห็นบ่
พอดีเป็นเท่าไหร่
แปดเจ็ดชุน
อ่าเป็นเท่าไหร่นี่อืม ยิ้มเป้ยแล้วเนาะเนาะไป เอาเป็ดลองมาดูเป็ดเป็นกองมาดู เอา เอา
จุกอยู่บ่ไก่บ่
สิซื้อไก่อีกวันนี้
อืม
เอา คือแบ่งเป็นสี่กองแล้ววันนี้
ตัวนี้เศษเด้อ
เศษบ่
เศษ
เออได้
ตัวเศษตัวนี้ละชื่อไก่ตัวนี้ไปชื่อไก่ต้มนะ
เออ <laughs> สร้างเฮ็ดเพิ่นนี่ เอาเอาก้อนไปสิเอาตัวใดเนี่ยเอา อืม
นั่นเราเยอะนั่นน่ะนะ
เนี่ยเจ้า ไอ้
คือเลย
เอาถือว่าได้คนสามใบเนาะ อ่ะว่าอะไร
สองใบเขียว
สองใบเขียวเนาะ
ใบไปที่ชามแดง
ว่าอะไรยายห่างเขาเป็นคนจับก้อนซะวะ
เออ